ราบ อีกอย่างหนึ่ง เรื่องที่อยากให้ทราบเป็นเรื่องที่ใหญ่ คือเรื่องของกรรม ทุกคนอยากพ้นกรรม มีปัญหาอะไรก็บ่นเรามีเวรมีกรรมเหลือเกิน นะ ก็จะไปแก้กรรม ไปทำให้หลุดพ้นจากกรรม จะดับกรรม นะ แก้ได้ไหม แก้ได้อย่างไร สัตว์โลกเป็นไปตามกรรม แล้วจะแก้กรรมได้อย่างไร ในเมื่อมันต้องเป็นไปตามกรรม ต้องมารู้จักกรรมก่อนว่ากรรมคืออะไร นะ ถ้าไม่รู้จักมันแล้วจะแก้ได้อย่างไร นะ เรานั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ย เข้าออกเนี่ยนะ เรากำลัง ปฏิบัติข้อปฏิบัติอันเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมนะ การเจริญอานาปานสติเนี่ยเป็นเหตุให้สิ้นกรรมได้ ดังนั้น กรรมคือตัวสีธาตุ กรรมเนี่ย ไม่ใช่พระเจ้าหรือไม่ใช่สิ่งมีชีวิตอันยิ่งใหญ่ หรือไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะมา ดลบันดาลให้คนนี้จงป่วย คนนี้จงดี คนนี้จงเลว คนนี้จงประสบอุบัติเหตุ คนนี้จงรอด ไม่ใช่ เรากำลังเข้าใจผิด คิดผิด กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติ คือรูปเวทนาสัญญาสังขาร ที่พระองค์เปรียบกรรมเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนา ชื่อว่ามีกรรม ขันธ์มีห้าขันธ์ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ วิญญาณมารับรู้ ขันธ์ทั้งสี่ ขันธ์ใดขันธ์หนึ่ง ชื่อว่ามีกรรม จิตโยมไปรับรู้อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ชื่อว่ามีกรรมหรือสร้างกรรม กรรมเกิดแล้ว คือรูปนามเกิดแล้ว เข้าใจไหม กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติ ที่สัตว์คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ถูกเรียกว่าสัตว์ เข้ามาหลงยึดติดขันธ์ทั้งห้า หลงยึดวิญญาณ วิญญาณหรือจิตมารับรู้สี่ธาตุ มารับรู้กรรม กรรมเกิดขึ้น เพราะผัสสะ สัมผัสกระทบ อย่างนี้ พระองค์บอกว่ากรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เรากล่าวซึ่ง เจตนา ว่าเป็นกรรม เจตนาใจ ที่ไปรับรู้อารมณ์นั้นเป็นกรรม นะ เจเตติเจตนาเจตสิกนะ จิตที่รับรู้อารมณ์นั้น เป็นกรรมแล้วเป็นผืนนาแล้ว นะ ผัสสะเป็นเหตุให้เกิดกรรม ผัสสะหรือสัมผัส ขณะที่จิตมารับรู้อารมณ์ ใจเคยอยู่กับลมหายใจหลุดไปคิดไปนึกเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นั่นคือ อารมณ์เกิดแล้วหรือกรรมเกิดแล้ว เข้าใจกรรมให้ถูกต้องนะ และจะได้พ้นจากกรรมให้ได้จริงๆไม่ผิด นะ ไม่งั้นพ้นไม่ได้นะเพราะสัตว์ยังเป็นไปตามกรรม เรากำลังมาทำความเข้าใจเรื่องกรรม และหลุดจากกรรมให้ได้ พระองค์บอกนิทานะสัมภวะแห่งกรรมเหตุเป็นแดนเกิดของกรรมคือผัสสะ จิตเข้าไปกระทบรับรู้ ขันธ์ทั้งสี่ขันธ์ใดขันธ์หนึ่งกรรมเกิดแล้ว กรรมนิโรธความดับแห่งกรรมมีเพราะผัสสะดับ พอผัสสะดับเราคิดเนี่ยปุ๊บกรรมเกิด คิดแล้วความคิดดับไหม ดับ ความคิดไม่ได้อยู่ตลอดเรื่องเดียวเดี๋ยวก็เปลี่ยนเดี๋ยวก็เปลี่ยน คิดเรื่องหนึ่งก็กรรมเรื่องหนึ่งเกิด จบดับคิดเรื่องใหม่กรรมมาใหม่เกิดอีกแล้ว กุศลบ้างอกุศลบ้างเดี๋ยวมาเกิดรู้ลมอีกแล้วเห็นไหม เหตุเกิดของกรรมคือผัสสะ กรรมนิโรธเหตุดับของกรรมคือผัสสะ และกรรมคือตัวเจตนาเจตนาคือกรรม เวมัตตาแห่งกรรมความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรก กำเนิดเดรัจฉาน เปรตวิสัยมนุษย์โลกเทวโลกมี เพราะสี่ธาตุนี้ คือธรรมธาตุทั้งสี่นี้ ที่พระองค์เปรียบเหมือนผืนนานี้พระองค์เปรียบเหมือนผืนนาดีผืนนาปานกลางและผืนนาเลว ผืนนาเลวเป็นยังไง โยมคิดอกุศลกรรมบท10ฆ่าสัตว์ ลักทรัพย์ ประพฤติผิดในกามคิดอยากพูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด พวกนี้ อกุศลกรรมบทพวกนี้นะ ความโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่น ความพยาบาท ความมีมิจฉาทิฏฐิ พวกนี้เป็นผืนนาเลว จิตไปตกในผืนนาเลว เมล็ดพืชจะงอกไปตามผืนนาเลวนั้น ได้อัตภาพเป็นเปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก พระองค์บอกว่าสัตว์จะได้อัตภาพ ไปตามอารมณ์นั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดี มีส่วนแห่งอบุญก็ดี ดังนั้นถ้าจิตโยมคิดอกุศล อัตภาพโยมจะได้ตรงนั้นก่อน โยมกำลังคิดอกุศลร่างกายตายพอดี อัตภาพใหม่ จะเป็นไปตามผืนนานั้น โยมดูดีๆนะผู้เจ้าบอกวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช ภพหรือกรรมเปรียบเหมือนผืนนา เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาหรือจิตไปรับรู้อารมณ์ เป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศลกรรมบท10พอดี ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกาม มิจฉาวาจา4อันที่บอกเมื่อกี้ เมล็ดพืชงอกขึ้นมางอกในผืนนานั้น อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งอบุญ เปรตวิสัยเกิดขึ้นแล้ว สัตว์นรกเกิดขึ้นแล้วเดรัจฉานเกิดขึ้นแล้ว นี้คือการเกิดใหม่ของสัตว์ ดังนั้นการที่เราไปเป็นเปรตวิสัยสัตว์นรกเราเลือกเองนะ ทุกคนเลือกเอง กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ทุกคนสั่งสมไว้จนเกิดความเคยชิน โยมเสพอกุศลมากก่อนตายโยมจะคิดกุศลไหวไหม คิดไม่ค่อยออกคิดไม่ค่อยทัน เอาแค่โยมนั่งสมาธิ1 นาทีตอนนี้ แล้วให้โยมคิดแต่กุศลเนี่ย บางทีคิดไม่ได้ คิดแต่เรื่องแหมเดี๋ยวจะไปด่าคนโน้นจะไปพยาบาทคนนี้ คิดแต่เรื่องเย่าเรือนคิดแต่เรื่องการงาน นะ แล้วโยมคิดว่าถ้าตายอีก1 ชั่วโมงจะตายเนี่ย โยมจะคุมจิตได้ไหม ให้คิดแต่เรื่องดีๆไม่ใช่ง่ายไงไม่ใช่ง่าย <coughs> นี่คือสิ่งที่เราต้องฝึก และถ้าพระพุทธเจ้าพูดจริง คติของพวกเรา อย่าคิดเอง เกือบทั้งหมดนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเราต้องเข้าไปท่องเที่ยวอีก ซึ่งเคยท่องเที่ยวมาแล้ว แล้วคราวนี้โยมโชคดีได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ที่สัตว์นานๆจะได้ทีหนึ่ง หลังจากมนุษย์แล้วกว่าจะได้มนุษย์อีกครั้ง โยมต้องลงไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย อีกนานแล้วถึงจะได้มนุษย์อีกทีหนึ่ง นี่คือระยะ ของการได้อัตภาพเป็นมนุษย์ ของสัตว์ที่ยังท่องเที่ยวอยู่ ด้วยญาณความอย่างรู้ความเป็นสัพพัญญูของพระพุทธเจ้า ความนานนี้พระเจ้าอุปมา เปรียบเหมือนเต่าตาบอด ที่100 ปีโผล่มาหายใจทีหนึ่ง เจอแอกไม้ไผ่ที่ทิ้งลงไปในน้ำที่ท่วมทั้งผืนโลก ไม่ง่าย ดังนั้นนานๆโยมจะได้เป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง นะ ระหว่างนั้นเนี่ยจะไปเป็นเทวดาเนี่ยพุทธเจ้าบอกมีโอกาสน้อย มีบ้าง แต่ส่วนใหญ่จะวนอยู่ในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย พระพุทธเจ้าไม่ได้มาขู่เรา นะ พระเจ้าพูดแต่เรื่องจริงเรื่องแท้ ประกอบด้วยประโยชน์ นะ